เอาไงน้องชายตั้งแต่เฮ็ดโรงงานมา เฮ็ดโรงงานถังแก๊สมาแต่ก่อนคนละแผนก ว่าไงว่าว่าพื้นข้อหลังนิดเดียว ความเรื่องเสียหาย แต่กี้ ฮอดกูมือผมบอกเป็นคนดูดยาเนาะแต่ว่าเรานี่ทุกกษัตริย์ วิสกี้หรือจะเป็นเบียร์ยังต่างๆดื่มหมด กินหมดแต่ว่า บุหรี่นี่บ่เอาเลยผมทดลองแต่ก่อนกรุงทองแปดห้าดูดมาเนี่ย มันเป็นอย่างคือคนคือมากดูดผมก็เลยลองหัวทิ่ม ลูกก็ขึ้นหมุนก็เพราะว่านั่น ล่มอ้วกกับอ้วกแต่ว่าเรานี่ ทนได้ แล้วก็ พีพี ว่าไงคือแก่ง แก่งของ ผมนี่เป็นตัวแทนโดยเฉพาะจากพอ คำผาย แม่พิบูลแม่มานี่ แม่มานี่สังสีพี่นวลสังสี แล้วก็พี่ระวีวัน สังสี เตาเทิดแล้วก็ญาติพี่น้องไปเพ่นที่บริเอ่ยชื่อ ทุกทุกท่านที่ขับเคลื่อนบุญประปาบัตรลงมา โดยเฉพาะผมครับ พอองเนาะ พอองนี่ ร่วมงานกันมาเพราะว่าระวังเซียวเนาะกำนัน กำนันอำนวยชัยทุ่งวงนี่เพราะว่าระวังเซียวกับน้องฮักไผหลายผมฮักน้องหลายกว่าเซียว ฮักของชาย ฮักของชายมากๆเพราะว่าเป็นในตัวอย่างมันว่าหลายคนที่จากบ้านเฮาว่าดอกเตอร์พลตรีสังสีที่อยู่ด้วยกัน แต่ผมก็มีดวงอย่างหนึ่งเพราะว่าผมบ่เล่นการพนันซื้อแต่หวยอย่างเดียว หวยรัฐบาลถือกฎหมายไม่มีปัญหาแล้วก็ใต้ดินแน่หน่อยแต่ว่า ยูเทิร์นให้ฟังคือ งวด ที่เป็นดวงสุดๆก็คือ พอองเนาะปลัด ปลัดอำเภอพากันเล่นไพ่ทั้งเทิงตำรวจปีนกกเผาไปจับมัดผมล่ามกลับมาบ้านผมมาถือหัวอยู่บ้านแสดงว่าคนมีดวงตัวนี้ ดรพลตรีพอองถือจับอยู่หันมัดกองอาญาอยู่ แล้วก็ตาสีเนาะ หมายหมายถึงว่าน้อยๆสุดยอดที่ที่ร่วมงานกันมาแล้วก็ คุณงามความดีแล้วก็เฮ็ดกันมาผู้ใดบ่มีเงินกับมาหาผู้ใหญ่เขาเอิ้นพี่ใหญ่เนาะเขาเรียกผมว่าพี่ใหญ่ เอากับน้องๆผมก็เป็น พี่พี บ่ได้มาเนาะคู่แต่ก่อนไปซื้อทักษิณเนาะเอื้อยของ เจ เจนุช ก็ ร่วมงาน ก็ก็จะมีดรสมคิดผู้หนึ่ง ลูกสาวพยนศรีเนาะดรสมคิดคุณวงศ์เรียนเชิญท่านผอประดิษฐ์จันเพ่งเรียนเชิญท่านนะครับหมู่เดียวกันไผเถ่า เบิ่งเรื่องเถ่าก่อน <laughs> ขอบคุณหลายๆ